ติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ ด่านบ้านแหลมครับกับคุณสุนันทาบำรุงสวนนิดนึงฮะล่าสุดเก้าโมงเช้าวันนี้เปิดแล้วนะครับสำหรับด่านฮะคุณสุนันทาครับ
ค่ะคุณเสกสมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่หน้าด่านถาวร บ้านแหลมนะคะที่เมื่อวานนี้นะคะเรามาติดตามสถานการณ์ซึ่งเช้านี้ค่ะถ้าเกิดว่าดิฉันจะกลับกล้องให้ดูภาพอย่างชัดเจนถึงระดับน้ำที่ลดลงไปจนเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ตอนนี้ล่าสุดค่ะระดับน้ำนะคะที่เหลืออยู่แค่บริเวณสะพานเพื่อที่จะข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาและข้ามหากันเท่านั้นค่ะ ระดับน้ำนะคะถ้าวัดด้วยสายตาจากที่มีประชาชนกำลังเดินอยู่นะคะที่บริเวณประตูทางฝั่งไทยค่ะจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเซนติเมตรแต่ว่าระดับของตรงกลางสะพานน่าจะอยู่ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะโดยเมื่อช่วงเช้า เก้าโมงเช้าที่ผ่านมานี้เองค่ะทาง ด่านนะคะก็ปล่อยรถบรรทุกนะคะที่มีขนาดใหญ่สามารถที่จะข้ามไปส่งสินค้าได้แล้วหลังจากที่ทำเรื่องของเอกสารในการที่จะข้ามแดนไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะทางฝั่งตรงนู้นนะคะรถก็กำลังที่จะรอข้ามมายังฝั่งประเทศไทยค่ะขณะเดียวกันนะคะในส่วนของประชาชนที่เดินทาง แล้วก็มาทำเอกสารการเดินทางต่างๆที่เมื่อวานนี้นะคะปิดทำการไปหนึ่งวันวันนี้ค่ะประชาชนค่อนข้างที่จะมากนะคะโดยจะเห็นได้ถึงแถวในการที่เข้ามาเพื่อที่จะมาต่อวีซ่าแล้วก็เดินทางกลับไปยังประเทศกัมพูชาค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะนี่คือบรรยากาศล่าสุดเช้านี้ขณะที่บริเวณของตลาด การค้าชายแดนนะคะ ค่อนข้างที่จะคึกคักแล้วเรื่องของการฟื้นฟูทำความสะอาดนะคะก็ทำตอนที่ระดับน้ำเริ่มลดต่ำลงทำให้บริเวณพื้นผิวที่ตลาดแห่งนี้นะคะค่อนข้างที่จะเรียบร้อยไม่ได้ มีปัญหาอุปสรรคต่อการที่จะต้องเข้ามาฟื้นฟู ได้ยากนักอะค่ะก็คือไปได้อย่างรวดเร็วทำให้การค้าการขายนั้นกลับมาเปิดตามปกติได้มากยิ่งขึ้นนี่คือภาพรวมนะคะของตลาดการค้าชายแดนบ้านแหลมแห่งนี้นะคะณเวลานี้ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียวค่ะคุณเสกสมคะ
คุณคุณสุนันทาฮะมีโอกาสพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ด่านบ้านแหลมไหมครับว่าน้ำที่ท่วมอยู่ริม ในคลองออลัวจะลดระดับลงและเข้าสู่ภาวะปกติได้สักประมาณสักกี่โมงฮะ อ่ะ
การคาดการณ์เจ้าหน้าที่สอบถามเจ้าหน้าที่เมื่อช่วงเช้าอะนะคะคาดว่าไม่น่าจะเกลี้ยงนี้ค่ะก็สามารถที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติและรถก็สามารถที่จะสัญจรได้มากยิ่งขึ้นค่ะคุณเสกสม
ครับในพื้นที่ตลาดร้านค้าร้านขายไม่ได้รับผลกระทบใช่ไหมฮะ
เท่าที่สอบถามนะคะแล้วก็วัดจากการสังเกตเมื่อวานนี้ที่ระดับน้ำเข้าท่วมในตลาดนะคะไม่ได้รับความเสียหายเนื่องจากว่าทางตลาดเองนะคะได้มีการแจ้งเตือน พ่อค้าแม่ค้าทั้งไทยและกัมพูชานะคะให้เก็บของขึ้นที่สูงก่อนที่มวลน้ำจะเข้าสู่ตลาดส่งผลให้ระดับน้ำนะคะ สินค้าต่างๆไม่ได้รับความเสียหายถึงแม้ว่าจะมีบางร้านนะคะน้ำเข้าร้านบ้างแต่ก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆค่ะ
อืมอ่ะเอาละครับขอบคุณคุณสุนันทานะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับอ่าคุณสุนันทานะครับก็สดผ่านไลน์คอมาจาก ด่านบ้านแหลมนะครับที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรีเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงเมื่อวานนิดนึงฮะ เมื่อวานน้องเก๋แล้วฮะช่างเทคนิคบินมานี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตพอดไปก่อนแล้วกันนะครับคือตรงกลางเนี่ยฮะคุณผู้ชมที่ ที่เราเห็นนะฮะฝั่งบ้านเราเนี่ยจะเป็นฝั่งไทยฝั่งตรงข้ามคือกัมพูชาตรงกลางเนี่ยจะเป็นคลองออลัวที่รับน้ำมาจากสอยดาว ผ่าน โป่งน้ำร้อนแล้วก็มาไหลลงที่นี่ปลายทางของคลองออลัวเนี่ยไม่ได้เข้าไทยนะฮะแต่วกกลับเข้าไปที่กัมพูชาเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้ำมาถึงจุดนี้นะฮะมันจะเอ่อเพราะว่าเป็นพื้นที่ต่ำนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการเตรียมการมาก่อนหน้านี้แล้วเนื่องจากได้รับแจ้งจากทางอำเภอสอยดาวและ แถวแถวด่านชั่วคราว สวนส้มนะครับว่าปริมาณน้ำค่อนข้างมากและจะหลากลงมาน้ำจากด่านชั่วคราวสวนส้มเนี่ยมาถึงที่นี่ประมาณสักแปดชั่วโมงนะครับแล้วช่วงตีสามคืนก่อนน้ำมันก็เอ่อท่วมทั้งหมดนะฮะจุดที่ให้บริการของตม.ของศุลกากรนะครับพื้นที่ตรงนั้นก็ถูกน้ำท่วมนะฮะแต่ว่าถ้าเราดู จากมุมนี้นะฮะเราจะเห็นนี่เลยนะฮะตลาดเนี่ยถือว่าตลาดบ้านแหลมนี่ขนาดปรับพื้นแล้วนะฮะ ขนาดปรับพื้นแล้ว น้ำที่มาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมากจริงอันนี้เป็นภาพเมื่อวานนะครับช่วงบ่าย นี่ดีว่าช่วงบ่ายที่เราไปถึงแล้วไปบินโดรนเนี่ยน้ำเนี่ยมันเริ่มลงแล้วนะฮะ เดิมเนี่ย จากชายน้ำตรงนี้เนี่ย ขยับเข้าไปอีกประมาณสักเกือบเกือบร้อยเมตรนะครับที่น้ำท่วม อย่างที่บอกไปคือฝนมันตกหนักมากนะครับในพื้นที่อำเภอสอยดาว แล้วก็ไหลมาที่โป่งน้ำร้อนนะครับทางเจ้าหน้าที่ทั้งตม.เองทั้งศุลกากรเองก็มีการเตรียมเรื่องของการเก็บ อุปกรณ์ที่มันอาจจะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเมื่อวานผมไปมีโอกาสพูดคุยกับทางสารวัตรตม.ที่ ด่านบ้านแหลมนะครับก็บอกว่ารู้อยู่แล้วนะฮะว่าน้ำมันจะมานะครับก็เลยมีการถอดอุปกรณ์ทั้งหมดเก็บไปไว้ด้านบนอาคารที่ไม่ถูกน้ำท่วมส่วนไฟฟ้าระบบไฟฟ้านะครับก็มีการ ประสานให้ทาง ไฟฟ้าเนี่ยมาตัดกระแสไฟนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะ ได้รับอันตรายเมื่อวานช่วงบ่ายๆก็ยังเปิดให้ทำต่อวีซ่า ต่อพาสปอร์ตไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ที่ด่านผักกาดเป็นหลัก นี่ ตอนนี้เริ่มได้แล้วภาพเมื่อเช้านะครับอย่างที่คุณสุนันทาบอกไปคือระดับน้ำเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงกลางคลองแค่นั้นประมาณสักห้าสิบเซน นะฮะ ก็เดี๋ยวรอประมาณสักเที่ยงนี้ครับคุณผู้ชมใครที่จะข้ามแดนนะครับใช้รถจักรยานยนต์รถยนต์ที่จะข้ามแดนบะข้ามแดนผ่านด่านบ้านแหลมก็น่าจะสัญจรได้เป็นปกติแล้วส่วนเรื่องของการต่อพาสปอร์ตนะครับที่จุดผ่านแดนตรงนี้ ทางตม.กลับมาให้บริการตามปกติแล้วนะครับ